สวัสดีค่ะ ชื่อแต้วนะคะ กัญญาการวงศ์สง่าค่ะ ตอนนี้ก็ทำหน้าอกมาประมาณ สอง ปีได้แล้วค่ะ เราก็มาถึงคลินิกแล้วนี่ ทำหน้าอกนี้ครั้งที่สองแล้วกับคุณหมอนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าอยาก เอ๊ะ อยากจะ up size นิดนึง ก็เลยมาปรับที่คุณหมอ แต่ว่าปกติดีทุกอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่หน้าอกแรกเลย แต้วไม่ได้มีการนวดเลยนะคะ แต่หน้าอกไม่มีการแข็งแต่อย่างใดเลย เพราะว่าเวลาไปเจอเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะบอก อุ๊ย ดูธรรมชาติมากเลย ขอจับได้ไหม ได้เลย เพราะว่ามันก็แบบธรรมชาติสุดๆจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าข้างในเนี่ยน้องแบบยังสบายดีอยู่หรือเปล่า แต่ว่าแอบได้ยินมาว่าคุณหมอเนี่ยมีเครื่องอัลตราซาวด์ด้วยที่สามารถตรวจเช็คตัวซิลิโคนด้านใน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแต้วไปถามคุณหมอดีกว่า อยากรู้ว่าน้องสบายดีหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดี
สบายดีค่ะ
การดูแลตัวเองเหมือนเดิม ใช่ไหมยังใส่บราไหมตอนกลางคืน
ค่ะ ใส่ค่ะ
โอ้ เก่งมากเลย
พออายุเริ่มมากขึ้นก็กลัวว่าเขาจะมาอยู่ตรงเอว <laughs> เพราะคุณหมอบอกว่าให้ใส่ไว้ก็จะดีกว่า
เออ เออเดี๋ยววันนี้ตรวจนิดนึงแล้วกันนะว่าดูแผลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ดีค่ะ สุขภาพหน้าอกดี ดูแลตัวเองก็ตามนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุลตราซาวด์กันดีกว่า
ค่ะ
ดูรอยเห็นไหม รอยสวย คมไม่มีอะไร ถ้ามันแตกรั่วมันจะเป็น มันจะไม่ต่อกัน
อันนี้มีผังผืดไหมคะคุณหมอ
ไม่มีเลยค่ะ มีแค่ มีแค่เนื้อเยื่อที่มันรอบซิลิโคนเฉยๆ
โอเคค่ะ รู้สึกแบบสบายใจ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือทำกับคุณหมอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีผังผืด รอบนี้ก็อยากจะมารีเช็คดู เพราะว่าปกติครั้งที่แล้วหนูก็แบบพอทำไปปุ๊บก็หาย ไม่ค่อยได้เข้ามาเช็ค พอครั้งนี้พอมาอัลตราซาวด์ดูก็รู้สึกว่าเออสบายใจ ใครที่สนใจนะคะ มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกค่ะ คุณหมอก็จะดูแลตลอดอายุการใช้งานของซิลิโคนของเราเลยนะคะ ใครที่อยากทำหน้าอกหรือว่าแก้ไขค่ะ เชิญเลยนะคะ ที่ Jarem Clinic ค่ะ